รถยนต์เป็นปัจจัยสำคัญที่จำเป็นกับการใช้ชีวิตประจำวันในยุคของการแข่งขันทั้งด้านการทำงานและธุรกิจส่วนตัวใน1วันหรือ 24 ชั่วโมงคนเราใช้ชีวิตอยู่ในห้องโดยสารรถยนต์วันละหลายๆชั่วโมงกิจกรรมต่างๆที่ปฏิบัติในขณะขับขี่รถยนต์อาจทำให้เกิดเชื้อแบคทีเรียที่ทำให้เกิดกลิ่นอันไม่พึงประสงค์ได้เช่นการสูบบุหรี่ในรถ การทานอาหารในรถ การนำพาสัตว์เลี้ยงเข้าไปในห้องโดยสาร และการไอการจามของผู้ขับขี่และผู้ร่วมเดินทาง ผลิตภัณฑ์ KLEAN SPA เป็นนวัตกรรมใหม่ที่คิดค้นขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหาในห้องโดยสารรถยนต์ของท่าน KLEAN SPA มีสารประกอบที่มีคุณสมบัติพิเศษที่เป็นสารลดแรงตึงผิวประเภทแอมโฟเทอริกหรือทีโก้51ที่มีคุณสมบัติช่วยทำให้ผิวของจุลินทรีย์ชนิดต่างๆผิดปกติไปจนไม่สามารถมีชีวิตอยู่ได้ผลสุดท้ายจุลินทรีย์ซึ่งอาจเป็นเชื้อแบคทีเรียเชื้อราหรือแม้แต่เชื้อไวรัสต่างๆก็ไม่สามารถมีชีวิตอยู่ได้เช่นกัน KLEAN SPA เป็นสูตรน้ำไม่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์และน้ำมันและ KLEAN SPA มีลักษณะเป็นส่วนหนึ่งของโปรตีนที่มีอยู่ในธรรมชาติจึงไม่มีสารตกค้างและไม่เป็นอันตรายต่อมนุษย์ KLEAN SPA ได้ผ่านการทดสอบด้านประสิทธิภาพการทำลายเชื้อแบคทีเรียจากภาควิชาจุลินทรีย์วิทยาคณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลคณะสัตวแพทย์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์กำแพงแสนและยังได้ผ่านการขึ้นทะเบียนจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยากระทรวงสาธารณสุข ซึ่งมีวิธีการใช้งานง่ายๆเพียงท่านฉีดพ่นในห้องโดยสารรถยนต์โดยเน้นตามจุดอับต่างๆเช่นพรมใต้คอนโซลใต้เบาะที่นั่ง ช่องแอร์ รวมทั้งไส้กรองอากาศแอร์และฉีดให้ทั่วทั้งห้องโดยสารรถยนต์ของท่าน KLEAN SPA จะเข้าไปทำลายจุลินทรีย์ต่างๆที่เป็นเชื้อแบคทีเรียเชื้อราอันเป็นสาเหตุของการเกิดกลิ่นอับในรถยนต์ของท่าน KLEAN SPA จึงช่วยให้รถยนต์ของท่านมีอากาศบริสุทธิ์ไร้จุลินทรีย์มีกลิ่นหอมสดชื่นทำให้ผ่อนคลายและมีความสุข KLEAN SPA เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ทำให้เกิดสุนทรียภาพในการขับขี่อีกทั้งยังมีสุขภาพที่ดีในรถตลอดการเดินทางมั่นใจและปลอดภัยด้วย KLEAN SPA KLEAN SPA